สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการสังเกตว่าผักสลัดเนี่ยอายุมากหรือน้อย ดูยังไงไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ จะซื้อไปทานหรือว่าเพื่อนๆที่ปลูกอยู่ ตรงนี้มันหลอกกันไม่ได้หรอกครับ วิธีการสังเกตเหล่านี้ซึ่งมันง่ายมาก เราดูขนาดต้นไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่า ต้นเล็กต้นใหญ่บางทีต้นเล็กอายุมาก บางทีต้นใหญ่อายุน้อย ดังนั้นเวลาเราเลือกซื้อหรือว่าเราจะดูว่าผักตัวนี้เนี่ยอายุ มากหรืออายุน้อย สังเกตยังไงอ่ะขออนุญาตสลับกล้องครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูผักผม ตอนนี้อายุประมาณ สามสิบห้า วัน คือช่วงนี้ผักผมไม่ค่อยโตหรอกนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือผมไม่ได้มีพลาสติกคลุมโรงเรือน ฝนตกหลายรอบแล้ว แล้วผมก็ตักน้ำออกหลายครั้งมาก แดดไม่ค่อยออก ตอนนี้ไม่ออกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ แล้วก็ตกฝนตกสองวันเว้นหนึ่งวัน แล้วก็ตกสามวัน ดูฮะ ตอนนี้น่าจะต้องตักน้ำหรือเปล่าวะ ยังไม่ต้องตัก อันนี้มาดูกรีนโอ๊กที่ผมบอกว่าอายุ สามสิบ กว่าวัน แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยโตนะครับ ไม่แปลก ผมทำคลิปวันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวผมนับก่อน วันที่เก้าสิงหา เอ้ย ที่เก้ากันยาปีหกหก อ่ะ มาดูครับ ซึ่งต้นเนี่ยก็จะดูอย่างตอนนี้เนี่ยกรีนโอ๊กจะโตกว่าเรดโอ๊กแต่กรีนโอ๊กจะยืดนะครับ ถ้าแดดไม่พอเนี่ยของผมเริ่มแล้ว ก็น่าจะเคลียร์วัน อีกสองวันผมก็จะเก็บเคลียร์ขายหมดแหละฮะในชุดตรงนี้ ไม่ค่อยโตช่วงนี้เพราะว่าตักน้ำปุ๋ยออกหลายรอบด้วย แล้วก็ผมไม่ได้เติมน้ำปุ๋ยซ้ำอ่ะวันนี้พามาดูว่าผักอายุมากสังเกตตรงไหน ดูที่ต้นเนี่ย ดูที่ลักษณะใบอาจจะดูยาก บางทีบางช่วงอย่างฤดูหนาวเนี่ยต้นใหญ่ๆเลยเนี่ย อายุน้อย ถ้าเป็นฤดูร้อนหรืออย่างช่วงเนี้ย ต้นไม่ใหญ่ แต่อายุมากก็มีอ่ะดังนั้นวิธีสังเกตดูที่รากครับ นี่ผมเปิดให้ดูเลย นี่ฮะรากอ่อนๆแบบนี้เนี่ยขาวๆใสๆเนี่ยอ่อนๆเนี่ย คือผักอายุน้อย ถ้าผักอายุเยอะเนี่ย รากเขาจะกร้านหนา วิธีการสังเกตดูรากเอา ดูที่ตัวต้นเนี่ยบางทีมันไม่รู้หรอกครับว่าแต่ละฤดูเนี่ย ผักก็จะ ใหญ่ จะเล็ก ตามฤดูไป นี่ให้ดู นี่ฮะนี่คือผักอายุน้อย คือรากของเขาก็จะ อ่อน ตามอายุนั่นแหละ มีมดด้วยเป็นรังเลย อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูดูกรีนโอ๊กด้วยก็ได้ ผมหาดูตรงไหนที่มันเปิดแล้วมันไม่ทับใบถ้าตรงนี้เปิดใบมันทับกันมันจะขาด อันนี้น่าจะได้อยู่ ลักษณะ เขาก็จะอ่อนอย่างเงี้ยฮะ แต่ถ้าผักที่อายุมากเนี่ย ลักษณะรากเขาก็จะ กร้านหนา แค่นี้ฮะวิธีการสังเกตดูที่ตัวรากเอาเนี่ยฮะ เดี๋ยวพามาดูตัว Red Oak อีกรังอื่นก็ได้ รังนี้ สังเกตง่ายๆครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นอ่อน ต้นที่อายุไม่เยอะ เพราะว่าบางที บางทีเนี่ย เวลาเราไปซื้อ จะเจอผักขม ผักขมส่วนหนึ่งก็คือผักที่มีอายุมากนั่นเอง ผักมีอายุมาก มันมีโอกาสขม เพราะปุ๋ยแต่ละเจ้าวิธีการใช้ปุ๋ยต่างๆนี่มันแตกต่างกัน ดังนั้นถ้าเราเลือกซื้อยังไงก็สังเกตดูที่ราก ถ้ารากดำๆกร้านๆหนาๆนี่ก็สันสันนิษฐานไปเลยครับว่าโอ้น่าจะมีอายุมากแน่นอนแหละ แต่ถ้า อ่อนๆแบบนี้นี่ อายุน้อยแน่นอน ถ้าไปดูที่ขนาดของต้นบางทีมันสังเกตไม่ได้ ถ้ามาดูที่ตัวรากนี่จะรู้เลยนะครับว่าผักอายุมากหรือน้อย แค่นี้ครับอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาดูวิธีการสังเกต ผักอายุมากหรือน้อยดูแบบไหนยังไง ไปดูเอานะครับ เวลาเลือกซื้ออะไรยังไงก็สังเกตง่ายๆแบบนี้แค่นี้ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อายุน้อยรากก็จะแบบนี้